สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมมีข้อคิดและหลักธรรมที่อาจช่วยเยียวยาจิตใจของท่าน ในยามที่ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดจากการเลิกราหรือหย่าร้าง ผมเชื่อว่าหลายท่านที่กำลังรับฟังอยู่นี้ อาจกำลังอยู่ในช่วงชีวิตที่ยากลำบาก กำลังต่อสู้กับความรู้สึกสูญเสีย ความเศร้าโศก หรือแม้กระทั่งความโกรธและความรู้สึกถูกทอดทิ้ง การสิ้นสุดความสัมพันธ์ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม เป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่เจ็บปวดที่สุด ที่มนุษย์เราต้องเผชิญ แต่พระพุทธศาสนาได้มอบแนวทางอันล้ำค่า ที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นความทุกข์นี้ไปได้ และก้าวต่อไปด้วยจิตใจที่เข้มแข็งและมีสติปัญญามากยิ่งขึ้น สิ่งแรกผมอยากให้ท่านผู้ฟังพิจารณาคือ หลักอนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้ ความไม่แน่นอนของทุกสิ่งในโลกนี้ พระพุทธองค์ทรงสอนเราว่าทุกสิ่งล้วนมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นธรรมดา รวมถึงความสัมพันธ์ของเราด้วย การยอมรับความจริงนี้ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไม่รู้สึกเจ็บปวด แต่เป็นการเปิดใจยอมรับว่า ความเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง สิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เป็นก้าวแรกของการเยียวยา ลองหายใจเข้าลึกๆ และพูดกับตัวเองว่า สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้ว ฉันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ แต่ฉันสามารถเลือกวิธีตอบสนองต่อมันได้ เมื่อเราต้องพบกับการพลัดพราก ความทุกข์เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่พระพุทธองค์ทรงสอนให้เรา มองความทุกข์ด้วยสติ ไม่หนีหรือผลักไสมัน แต่ก็ไม่จมอยู่กับมันจนเกินไป ท่านผู้ฟังครับ ขอให้ท่านอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกเศร้า ได้ร้องไห้ ได้เจ็บปวด เพราะนี่คือส่วนหนึ่งของกระบวนการเยียวยา แต่ในขณะเดียวกัน ขอให้มีสติรู้เท่าทันว่าความรู้สึกเหล่านี้ไม่ใช่ตัวท่าน และมันจะผ่านไปในที่สุด หลักอริยสัจสี่สอนเราว่า ทุกข์มีอยู่จริง มีสาเหตุ สามารถดับได้ และมีหนทางที่จะดับทุกข์นั้น นี่คือความหวังที่พระพุทธองค์มอบให้เรา ในช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ สิ่งสำคัญที่สุดประการหนึ่ง คือการมีเมตตาต่อตนเอง อย่าโทษตัวเองมากเกินไป อย่าตำหนิตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า จงปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเข้าใจและความเมตตา เหมือนที่ท่านจะปฏิบัติต่อเพื่อนที่กำลังมีความทุกข์ และยิ่งไปกว่านั้น การแผ่เมตตาไปยังคู่ครองเก่าของท่าน แม้จะเป็นเรื่องยาก แต่เป็นหนทางแห่งการปลดปล่อย ความโกรธและความเกลียดชัง จะเผาไหม้จิตใจของเราเอง แต่การให้อภัยจะช่วยปลดปล่อยเราจากพันธนาการแห่งความทุกข์ ลองแผ่เมตตาด้วยใจที่บริสุทธิ์ ขอให้เขาพบกับความสุข ปราศจากทุกข์ ปราศจากเวร ปราศจากภัย มีสุขภาพแข็งแรง ดำเนินชีวิตไปด้วยดี ท่านผู้ฟังที่เคารพ ช่วงเวลาหลังการเลิกรา เป็นโอกาสอันดีที่จะกลับมาใส่ใจและพัฒนาตนเอง พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน และการพัฒนาตนเองคือหนทางแห่งความสุขที่แท้จริง ลองใช้เวลานี้ในการทบทวนตัวเอง ค้นหาสิ่งที่ท่านรักและหลงลืมไป เรียนรู้ทักษะใหม่ พัฒนาจิตใจผ่านการภาวนา หรือทำกิจกรรมที่สร้างประโยชน์แก่ผู้อื่น การมุ่งเน้นที่การเติบโตของตนเองให้มาก จะช่วยให้ท่านค้นพบพลัง และความเข้มแข็งที่ซ่อนอยู่ภายใน และนำมาซึ่งความหมายใหม่ในชีวิต พระพุทธศาสนาสอนเรื่องกฎแห่งกรรมว่า เราเป็นผู้รับผลของการกระทำของเราเอง แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าการหย่าร้าง เป็นการลงโทษ หรือเป็นกรรมเก่าที่เราต้องชดใช้ แต่เราสามารถมองว่านี่คือโอกาสในการสร้างกรรมใหม่ที่ดี ผ่านการกระทำ คำพูด และความคิดที่เป็นกุศล เมื่อเราเข้าใจว่าชีวิตในอนาคตของเรา ขึ้นอยู่กับการเลือกในปัจจุบัน เราจะมีพลังที่จะสร้างอนาคตที่ดีกว่า ขอให้ท่านผู้ฟังมุ่งมั่นในการสร้างกรรมดีให้แก่ตนเอง ด้วยการมีเมตตา มีสติ และการปฏิบัติธรรม แม้ในยามที่จิตใจยังบอบช้ำ การนั่งสมาธิ หรือการเจริญสติ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเยียวยาจิตใจ ผมขอแนะนำให้ท่านเริ่มต้นด้วยการฝึกสติง่ายๆ เช่นการตามลมหายใจ หรือการรับรู้ความรู้สึกในปัจจุบันโดยไม่ตัดสิน การภาวนาอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้ท่านมองเห็นว่าความคิดและความรู้สึกเกี่ยวกับการหย่าร้างมา และไปเหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า ตัวท่านคือท้องฟ้ากว้างใหญ่ ไม่ใช่แค่เมฆที่กำลังผ่านไป ปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการลืม หรือแกล้งทำเป็นว่าไม่เจ็บปวด แต่หมายถึงการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น และเลือกที่จะไม่แบกความทุกข์นั้นไว้ตลอดเวลา เหมือนการวางภาระหนักที่แบกมานาน พระพุทธองค์ทรงให้ความสำคัญกับกัลยาณมิตร มิตรที่ดีที่จะช่วยเหลือเรายามยาก ท่านผู้ฟังครับ อย่าพยายามผ่านช่วงเวลานี้เพียงลำพัง ขอความช่วยเหลือจากครอบครัว เพื่อนที่ไว้ใจได้ หรือผู้เชี่ยวชาญ การพูดคุยแบ่งปันความรู้สึกกับผู้ที่เข้าใจ จะช่วยบรรเทาความทุกข์ได้มาก นอกจากนี้ การเข้าร่วมกลุ่มที่มีประสบการณ์คล้ายกัน หรือการเข้าวัดฟังธรรม ก็เป็นอีกทางเลือกที่ดี ในขณะเดียวกันขอให้ท่านระมัดระวังการคบหาบุคคล ที่อาจชักนำไปในทางที่เพิ่มความทุกข์ เช่นการพูดใส่ร้าย การเสพสุราหรือสิ่งเสพติดเพื่อหนีความจริง หรือการตัดสินใจที่หุนหันในช่วงอารมณ์ไม่มั่นคง ในทางพุทธศาสนาความทุกข์เป็นครูที่ดีที่สุด การหย่าร้างที่เจ็บปวดอาจเป็นจุดเปลี่ยน ที่นำไปสู่การพัฒนาทางจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ หากเรามองอย่างถูกทาง ท่านผู้ฟังครับ ลองพิจารณาว่าบทเรียนอะไรที่ท่านได้รับจากความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ท่านเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเอง และท่านต้องการเป็นคนแบบไหนในอนาคต การเลิกราอาจเป็นการปลดปล่อยท่านจากสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสม และเปิดประตูไปสู่โอกาสใหม่ๆ ที่ท่านอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อน ขอให้มองไปข้างหน้าด้วยความหวัง แม้ว่าตอนนี้จะยังมองไม่เห็นแสงสว่างก็ตาม ท่านผู้ฟังที่เคารพการเลิกราหรือหย่าร้าง เป็นเพียงบทหนึ่งในหนังสือชีวิตของท่าน ไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมด ขอให้ท่านใช้เวลาในการเยียวยา เรียนรู้ และเติบโต โดยไม่จำเป็นต้องรีบเร่ง จงจำไว้ว่าความทุกข์ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป หากเรามีสติ และปัญญาในการเผชิญหน้ากับมัน และทุกย่างก้าวที่ท่านเดินผ่านความมืดมิดนี้ ท่านกำลังเข้าใกล้แสงสว่างมากขึ้นทุกที ผมหวังว่าหลักธรรมและแนวทางที่แบ่งปันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อย และหากท่านมีคำถามหรือต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม ผมอยากให้ท่านแบ่งปันความคิดเห็นไว้ด้านล่างคลิปนี้ หรือเข้าร่วมชุมชนของพวกเราเพื่อพูดคุย แลกเปลี่ยนประสบการณ์ กับผู้ที่เข้าใจในสิ่งที่ท่านกำลังเผชิญ สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่านพบกับความสงบความสุข และการเริ่มต้นใหม่ที่งดงาม ขอให้ท่านเข้มแข็ง และมีสติปัญญานำทางชีวิตตลอดไป สวัสดีครับ